ก็เลยอยากถามในฐานะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าลูกเกิดสมมุติว่าเขาถามเราว่า คือหนูว่าไม่ได้อยากเกิดมาเลยอะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ทำให้หนูต้องเกิดมา เพราะฉะนั้นน่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรับผิดชอบนะ ต้องดูแลหนูจนสุดท้ายของชีวิตเลยอะเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนเลือกที่จะเกิดมาเนี่ย เราจะถ้าเป็นเราเราจะตอบยังไงคะ
ผมเคยมีคำถาม อันนี้กับตัวเองเหมือนกันครับ ว่าเอ้ย ทำไมเรา ก็เหมือนกับตอนที่เรารู้สึกว่าเราตีอกชกท้องตอนที่ช่วงที่แบบว่าเหมือนกับเอ้ยเราไม่ได้ดั่งใจบ้างหรือว่าเรารู้สึกว่ามันมีกรอบที่เราไม่สามารถที่จะออกได้จาก การทำงานของเราอะไรเงี้ยฮะด้วยความที่ว่าผมเองก็ช่วยงานที่บ้านคือเหมือนเราอยู่กับครอบครัว24ชั่วโมงจริงๆนะสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับก่อนที่ผมจะได้ออกมาจบแล้วก็จบปริญญาเอกแล้วก็มาได้มาสอนอะไรเงี้ยครับก็ผมก็ทำคือปัจจุบันผมก็ทำงานกับที่บ้านอยู่เหมือนกัน เราก็จะเจอเขา24ชั่วโมงเป็นทั้งพ่อแม่และเป็นเจ้านายไปในตัวเหมือนพาเจ้านายกลับบ้านตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีกรอบ
อืม <chuckles>
การทำงานนู่นนั่นนี่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคำถามที่เหมือนกันว่าเอ๊ะ เออว่ะ บางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะเกิดมาแล้วเจอความเหนื่อยขนาดนี้เหมือนกัน หรือว่าอยู่ในกรอบขนาดนี้แล้วเราไม่สามารถหลุดกรอบนี้ได้โดยที่ว่าเราไม่ได้สามารถเลือกทางเดินเองได้ คำถามนี้อาจจะย้อนกลับไปถ้าสมมุติว่า ลูกตัวเองมาถามผมเหมือนกันหรือว่าน้องๆที่โรงเรียนเองก็มาถามผมเหมือนกันว่าการที่พ่อแม่เข้มเกินไปเขาไม่ควรเป็นพ่อแม่หรือเปล่า คำถามเนี่ยมันก็เลยย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ย หรือว่าถ้าลูกถามเราแบบนี้แสดงว่าความสัมพันธ์เรามี something หรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่ามันถูก strict เกินไปแล้วไม่ได้ให้ room เขาไหมหรือว่าการให้ room ของเขาแล้วเขารู้สึกว่ามันมีผิดพลาดตรงไหน มันมีความผิดพลาดตรงไหนที่ทำให้เขารู้สึกว่า misunderstanding แล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะ เกิดอะไรขึ้นนี่เป็นคำถามที่ผมอาจจะต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าผม clean slate เรื่องการมีบุญคุณค่อนข้างออกไปเหมือนกันผมอาจจะเป็นด้วยความที่ว่า เจอน้องเยอะแล้วก็เริ่มคิดเรื่องนี้เยอะแล้วก็รู้สึกว่าในสังคมปัจจุบัน เรา ดูแลพ่อแม่ได้ไม่ดีเท่ากับรุ่นก่อนๆแน่นอนผมยอมรับเลยเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างภาระมันค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยครับ พอถ้าสมมติลูกมาถามเราอย่างนี้เราก็ต้องคุยกับเขาก่อนว่า มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมถึงไม่อยากเกิดมา คำว่าไม่อยากเกิดมาเนี่ย คำถามคือว่าเขาไม่อยากเกิดมาเป็นลูกเรา หรือเขาไม่อยากเกิดมาบนโลกนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับที่เราเล่าไปฮะว่าเกิดมาเป็นลูกเราแสดงว่าเรา strict เกินไปเราเป็นคนไม่ใช้เหตุผลหรือเปล่าเราเป็นคนไม่มีเหตุผลหรือเปล่าอันนี้ต้องมานั่งทวนตัวเอง ไม่มีเหตุผลก็คือเราไม่ได้เล่าเหตุผลให้เขาฟังว่าสิ่งที่เราทำแบบนี้เพราะอะไรหรือว่าสิ่งที่เราทำแบบนี้เพราะอะไรผมพยายาม เวลาเราสอนเด็กรุ่นใหม่ครับทุกๆอย่างจะต้องมีเหตุผลประกบตลอดเวลาเพราะเด็กจะตั้งคำถามกลับมาหาเราตลอดเวลาอันนี้ผมเจอตลอดเลยอ้าวครูทำแบบนั้นก็ได้นี่ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำแบบนี้ง่ายกว่า เราก็เลยต้องเล่าให้เขาฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นร้อยเรียงเรื่องราวให้เขาฟัง การที่สองคือถ้าเขาไม่อยากเกิดมาบนโลกนี้แสดงว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าซิ อยากให้เขาเล่าให้เราฟังเราจะได้เข้าใจ state เขาเหมือนกันว่าความคิดเขาเป็นแบบไหนโรงเรียนไม่ดีอาจารย์โรงเรียนไม่ดี อาจารย์ยังมาเคาะอยู่หน้าห้องมาว่าอยู่ในห้องซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีเหมือนกันครับเวลาที่ผมเข้าไปสอนเนี่ย ยังมีอาจารย์แบบเดินเข้ามาว่าเด็กที่นอนอยู่ ทั้งที่เราสอนอยู่ก็มีมันก็ยังมีอาจารย์รุ่นเก่ามีอาจารย์รุ่นใหม่มีความหลากหลายซึ่งมันคือระบบของโรงเรียนที่มันยังตามไม่ทันโลกนี้ ระบบครูที่เขายังเปลี่ยนไม่ทันกับโลกนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นระบบของการศึกษาไทยที่มันยังไม่ทันโลกนี้แต่นักเรียนเราอ่ะลูกเราหรือนักเรียนเราแล้วเพื่อนของเรามันไปไกลแล้วมันเจอโลกที่มันกว้างมากแล้วมันอาจจะรู้แล้วแหละว่าตัวเองอยากทำอะไรแต่อธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แล้วไม่มีใครมาไม่มีครูคนไหนมาสนใจ เด็กแต่ละคนจริงๆได้พูดคุยจริงๆเข้าใจเขาจริงๆพ่อแม่เองก็ผมบอกตรงๆเลยนะว่าตัวผมเองนะปัจจุบันเนี้ย เวลาเริ่มลดลง ไม่ได้เจอลูกบ่อยขึ้นทำงานมากขึ้นต้องทำงานทั้งคู่ ก็ต้องสร้างเพราะว่าเราขาดเงินไม่ได้อันนี้ก็พูดแบบเหมือน คนสมัยใหม่เนาะก็คือเราขาดเงินไม่ได้ ขาดลามาสายออฟฟิศ แฟนผมเองก็เหมือนกัน คือเพราะว่ามันคือสิ่งที่มันสามารถที่จะผลักให้ครอบครัวเราไปได้แสดงว่าเราก็ต้องพยายามหากลไกที่เหมาะสมกับครอบครัวเรามากที่สุด อย่างเพื่อนผมหลายคนเนี้ยเหมือนกันครับ เมื่อเราเห็น สังคมโรงเรียน แบบ ไทยๆอาจจะไม่ตอบโจทย์สังคมในอนาคตของเราแล้วการศึกษาไปเมืองนอกการที่เราจะไปอยู่ tech company ในอนาคตเรารู้สึกว่าลูกเราไม่เหมาะก็ต้องพยายามหาเงินเพื่อส่งเข้าโรงเรียนอินเตอร์เพื่อที่เขาจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด เพื่อนผมทั้งคู่ก็ไม่สามารถลาออกจากงานได้ทั้งคู่ เวลาทั้งหมดก็ต้องพยายามยกให้ปู่ย่าตายายช่วยเลี้ยงแล้วก็ต้องจัด วันเสาร์อาทิตย์หรือว่าอาทิตย์วันเดียวเนี่ยเป็น quality time ของสัปดาห์ ห้ามรับงานเด็ดขาด เนี่ยมันก็ต้องเหมือนผู้ปกครองสมัยใหม่ก็จะพยายามทำงานเต็มที่เราล็อกวันไว้เพื่อเป็น quality time เนี่ยครับมันเหมือนกับมันก็ต้องพยายามปรับไปในโมเดลของสังคมใหม่ๆซึ่งผมบอกเลยว่า นะเพื่อนๆผมเองก็ทำอยู่ในบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพและ tech company ผมพวกนี้มี pressure เยอะมากไล่ปลดคนไล่ขับเคลื่อนคนซึ่งเขาเองก็ไม่สามารถขาดลามาสายได้เหมือนกันโอ้ตอนนี้คือผู้ปกครองก็โดนกดดันเด็กก็โดนกดดันสังคมโดนกดดันคือมันไปเป็นองคาพยพอะครับ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือผมว่าผู้ปกครองสมัยนี้เด็กสมัยนี้มีเครื่องมือไม่มากพอที่ทำให้เขาสามารถเดินได้อย่างสบาย เครื่องมือหมายถึงว่าเครื่องมือจากรัฐบาลเครื่องมือจากการศึกษาเครื่องมือจากโรงเรียน ตรงนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าพวก healthcare ต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว งั้นสิ่งที่เราต้องถามเด็กกลับก็คือ เกิดอะไรขึ้น ไหนลองมาคุยกันหน่อยสิ เรามาเล่าให้พ่อแม่ฟังสิว่าสิ่งที่รู้สึกว่าไม่อยากเกิดมา เพราะเป็นที่ครอบครัว หรือเป็นเพราะใคร หรือเป็นเพราะที่โรงเรียน หรือเป็นเพราะเพื่อน เราจะได้เข้าใจว่างั้นเรามาปรับแก้นะ ถ้าคุณไม่อยากอยู่โรงเรียน หาโรงเรียนใหม่กันไหมอ่ะพ่อแม่ไม่มีซีเรียสพยายามเต็มที่ที่สุด เราก็ต้องทำเต็มที่ มากเท่าที่จะมากได้ เท่าที่ทำให้ได้ เพราะว่าจุดประสงค์ของเราไม่ใช่ อย่างสำหรับผมเอง จุดประสงค์ของเราไม่ได้เพื่อเรียนเก่ง เพื่อให้ทำงานดีๆ แต่เพื่อให้เขามีชีวิตที่มีความสุข
ค่ะ
และดูแลตัวเองจนแก่เฒ่าได้ อย่ามาฆ่าตัวตายก่อนเวลา นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผม
อืม
ที่ผมวางไว้เลย
เหมือน